สวัสดีครับวันนี้พบกับรถมือสองละเอียด OTTO USED CAR นะครับผมวันนี้มี Dmax ข้าวหลามตัดนะครับปี 07 นะครับปี 07 เป็นโฉมไม่ได้ change แล้วนะครับผมเครื่อง 3,000 VGS Turbo นะครับผมอินเตอร์บนนะครับ อินเตอร์บนเครื่อง 3,000 ตัวท็อปสุดนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ 4 wheel เกียร์ออโต้ 4 wheel คันนี้นะครับมาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมตัวท็อปสุด ภาษี 68 เล่มชุดโอนครบนะครับผมคันนี้ เกียร์ออโต้ 4 wheel นะครับมาพร้อมกับล้อนะครับล้อหยดน้ำนะครับ ยางแม็กซิส265 756 ยางปี 21 นะครับ ใช้งานได้ยาวๆดอกหนาๆนะครับผมรถได้สีเดิมทั้งคันนะครับเดิมบางทั้งคันนะครับรถไม่เคยทำสีนะครับ ไม่เคยทำสีเลยนะครับผมยังไม่ล้างนะครับเมื่อกี้ลุยมานะครับผม roll bar เอติดให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ไฟติดให้เรียบร้อยมานี่สีรอบคันบางๆนะครับ บางๆเลย ยิงให้ดูยิงให้แล้วนะครับว่าบางจริงๆนะครับผม ใช้ DC AC coating ยิงให้แล้วนี่ภายในสวยๆ กิ๊บๆนะครับภายใน รถปี07ปี50นะครับ เดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องดูพวงมาลัยนะครับผม เลขไมล์200,000กว่าๆนะครับ290,000นะครับผมแอร์แบ็กคู่ เกียร์ออโต้ 4 wheel ใช้งานปกติ นี่นะครับ 4 wheel เข้าแล้วนะครับ 4 wheel เข้าปกตินะครับ ไปดูห้องเครื่องครับ เครื่องดีน้ำไม่ดันแอร์เย็นนะครับน็อตไม่ขยับนะครับผม นี่ ตามนิ่งๆนะครับ ไปสบาย ครับ ไฟแทบไม่มีนะครับผม ไม่มีพ่นนะครับไม่มีพ่น เกียร์เดิมนะครับหน้าเดิม ไม่ขยับ ภาษี8เล่มชุดโอนครบนะครับผม ราคา 238,000 บาทถูกมากๆนะครับราคานี้รีบเลยนะครับผมขายสด นะครับรถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองนะครับผมสนใจโทร 0926500292 นะครับราคาต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยู่ไกลมีบริการจัดส่งนะครับวิดีโอคอลดูรถและมีบริการจัดส่งนะครับผม เก็บเงินปลายทางได้มีมัดจำครับขอบคุณครับสวัสดีครับ